สวัสดีครับพี่น้องพอกันทุกคือเก่านะครับมื้อนี้ ตรงกับวันที่ 26 เมษายน 2564 นะครับ พามาเบิ่งลูกกบน้อย ตามนี้แหละพี่น้องตัวละบาท เอามันก็ใหญ่แต่ตัวละบาทคือตัวใหญ่แต่ ผมก็ขึ้นนะครับ ผมก็ขึ้นแพเลยผมก็เลยขึ้น แพผมก็ตักมาเมื่อวานนี่พี่น้องเขาเรียกเปิดให้เบิ่งมื้อนี้ ครับผมเบิ่งทางนี้ ตรงนี้มันฮ้อนแดดนะครับ ตอนผมถ่ายตอนเที่ยงเลยพี่น้องผมเพิ่งไปธุระกลับมา มึง นี่ ถ่ายอยู่ห่มเนี่ยมันค่อยเย็น นี่เป็นไงพี่น้อง 3,000 กว่าตัวเกือบ 4,000 นะครับอยู่ในบ่อนี่ มันมีทั้งหมด3บ่อบ่อละ ตี 4,000 เลยพี่น้องที่แรกว่ามัน 3,000 มันบ่แม่น ผมคำนวณ บวกลบคูณหารบางเดียวบ่อละประมาณ 4,000 นะครับ ตี32 12,000 ตัว บวกอีก 2,000 เป็น 14,000 ตัวนะครับนี่ ลูกกบนะครับพร้อมส่งพี่น้อง นี่ วิธีอนุบาลก็บ่ยากพี่น้องเขาจับขึ้นมาบ่ล่ะ ที่แรกมันใส่นี่ ที่แรกผมอนุบาลใส่บ่อซื่อๆ ใส่บ่อนี่ มันจับยากครับ ใส่บ่อนี่มันจับยากเวลาเขาจับนี่ มันตักยากนะ ผมได้เปลี่ยนเป็นนี่เอากระชังน้ำมาเสริมเข้าไปนะครับ เนี่ย กระชังน้ำมาเสริมเข้าไป เห็นไหมพี่น้องนี่กระชังน้ำมาใส่ แล้วก็จะกระลูกกบลงนะครับ จับง่ายป่ะนี่มันกระชังน้ำมาใส่นี่ ง่ายที่สุดในโลก พอเขาขังไว้ในกระชังนะครับเขาก็ยกขาขึ้นมา ตุ่มตุ่มตุ่มเอาอะไรครับพี่น้องง่ายๆนี่ครับ ลูกกบนี่ครับ แต่ว่ามันใหญ่ไว้พี่น้องมันสมบูรณ์มันเป็นลูกกบที่สมบูรณ์นะ ปกติผมเห็นมันจะบ่ใหญ่ปานนี้แต่ปีกายนี่ แต่กระชังน้ำเหมือนกันนี่แต่ว่ามันบ่มีดินกินอยู่ในสระลึกๆมัน บ่มีดินกินนะครับอันนี้มันมีดินกิน มันเลยสมบูรณ์นะพี่น้องมีดินมีถาดอาหาร เป็นแบบธรรมชาติแล้วก็ให้อาหารมันสมบูรณ์นะครับ นี่ของบ่กัดกันไหมพี่น้องเห็นบ่กัดกันแถวที่บ่มีเลย นี่ มื้อเช้าก็ให้หลานมาให้อาหารมื้อเช้า ผมบ่อยู่ก็เรียกมาให้เพิ่มอีกหน่อยนึงตอนเที่ยง เบิดสังเกตมันอาหารที่บ่พอนะครับ ในบ้านเขาอ่อนๆจักหน่อยพอเขาได้กินนะครับ เห็นมาทองป้องแป้งเลยพี่น้องมื้อแรกก็สิให้อีก นะครับ มื้อแรกนะครับมื้อแรกที่เขาเอาขึ้นมานี่ ต้องให้ยาหน่อยเด้อพี่น้อง ต้องให้ยาวัคซีนไป ให้ยาผสมเล็กน้อย1 ช้อนโต๊ะต่อ1 กิโลกรัมนะครับ ผสมกัน โดยการละลายน้ำคือเอานั่นแหละ ละลายน้ำนะครับเอายาเอา อาหารใส่ ครับยาป้องกันแบคทีเรียนี่ครับ ตัวอื่น ยาหยังก็ได้ว่าจะเกี่ยวกับการป้องกันฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะครับ พอลูกกบเขามีหยังหลายมีแต่แบคทีเรียป้องกันเขา ให้เป็นการให้วัคซีนเขานะครับนี่ <coughs> งามบ่พี่น้อง งามงามจะซุ่มมึงไกลๆ พูดนะ ปวดปวดเอ็ดเปียดที่มีตัวงาม นี่ มากินกันไม่ประกัดกันพี่น้อง เงี้ยมันท่านไหนอยู่มันถือ อีก3 มื้อ เบิดจองนะพี่น้องเด้อ แจ้งพี่น้องทั้งอุดร อำเภอเมืองกับอำเภอ หนองหาน แล้วก็จังหวัดหนองคายเด้อพี่น้องเด้อ FC พี่ๆน้องๆนี่ละ อีก3 มื้อไปส่งเดี๋ยวโทรแจ้งก่อน1 มื้อนะครับ สิไปส่งลูกกบนะครับตัวละ1 บาท 50 ตังค์นะครับ นี่แหละชุดนี้แหละครับ ชุดสวยๆนี่นะครับชุดงามๆนี่ กบดำนะครับ เลี้ยงง่ายตัวเร็วนะครับ ชุดนี้ กบหัวปีครับสามารถเฮ็ดเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้เด้อพี่น้องชุดนี้ ส่วนพี่น้อง FC ท่านใดอยากได้ก็โทรมาก็ได้พี่น้องเอาไปเฮ็ดพ่อแม่พันธุ์ได้ นี่สวย เลี้ยงง่ายตัวเร็ว แข็งแรงทุกตัวพี่น้องปลอดโรคปลอดภัยนะครับ เพราะว่าน้ำ ใสสะอาดเลี้ยงอยู่น้ำบ่อน้ำใสสะอาดเปลี่ยนน้ำทุกมื้อ เปิดน้ำเขาแล้วไหลเปลี่ยนน้ำออกนะครับทุกมื้อ นี่ปลอดเชื้อโรคนะครับ อยู่ในภาวะที่ปลอดโปร่งนะครับ นี่การใส่ยาป้องกันให้เขาพร้อมวัคซีนให้พร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ เลี้ยงไก่เนี่ยผมว่า เอาเปิดจองนะครับ 0969498971 0969498971 อยู่ในคลิปวิดีโอก็มีเด้อพี่น้องอยู่ข้างจอหนังสีฟ้าๆมีเบอร์บอกอยู่นะครับ มันสนใจก็โทรมาเลยพี่น้องพร้อมส่งนะครับ มีประมาณหมื่นกว่าตัว13,000 14,000ตัว 13,000 4,000ตัวนี่แหละครับ แล้วก็ชุดที่สองอีกก็ประมาณสัก30,000นะครับ พร้อมส่งคือกัน หลังจากส่งชุดนี้หมดแล้วก็จะส่งต่ออีกนะครับ มีตลอดปีเลยพี่น้อง สามารถสั่งได้ตลอดปีตลอดชาติ จนกว่าที่เข้าหน้าหนาวก็จะหมดนะครับ เอา คลิปนี้ก็เอาซ้ำนี่แล้วก่อนพี่น้องมื้ออื่นเดี๋ยวมาเบิ่งกันต่อคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ปลูกต้นตะไคร้แล้วอย่าลืมซับตะไคร้เด้อพี่น้องกดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์เพิ่นว่า สวัสดีครับ